โอกาสของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย จากการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจใหม่ที่ไม่พึ่งพิงน้ำมันของกลุ่มประเทศ จี ซี ซี กลุ่มประเทศ จี ซี ซี หรือกลุ่มประเทศคณะมนตรี ความร่วมมือแห่งรัฐอ่าวอาหรับ เป็นหนึ่งในกลุ่มเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก อีกทั้งยังเป็นช่องทางการค้าสำคัญ ที่เชื่อมต่อประเทศในทวีปแอฟริกาตอนเหนือ มีการรวมกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือ หรือกลุ่มประเทศมีนา ประกอบด้วยสมาชิกกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศ มูลค่าเศรษฐกิจรวมกันมากกว่า สามจุดสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ กลุ่มประเทศ จี ซี ซี มีการกำหนดยุทธศาสตร์ และเริ่มปรับตัวสู่การสร้างเศรษฐกิจใหม่ จากประเทศที่พึ่งพิงรายได้จากน้ำมัน สู่การพัฒนาเศรษฐกิจที่มีความหลากหลาย ให้เกิดความสมดุลของแหล่งรายได้ ภายใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า เอส เอ็ม อี ไทยที่กำลังหาโอกาสในตลาดใหม่ เพื่อคว้าโอกาสนั้นจึงต้องเร่งปรับตัว สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งนี้สามารถจำแนกอุตสาหกรรมเป้าหมายออกเป็น สอง กลุ่มหลักที่ เอส เอ็ม อี ไทยมีศักยภาพในการแข่งขันได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมอาหาร โครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลง มุ่งเป้าสู่การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ปรับเปลี่ยนบทบาทจากผู้นำเข้า สู่การเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าเกษตร และอาหารแปรรูป โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารฮาลาล เป็นโอกาสสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยในตลาดอาหารแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง ไก่แปรรูป และเครื่องปรุงรสต่างๆ อย่างไรก็ตาม การจะเข้าสู่กลุ่มประเทศ จี ซี ซี ได้นั้น จะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาล รวมทั้งมาตรฐานในอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ที่เรียกว่า จี เอช โอ ผ่านการตรวจสอบโดยหน่วยงาน จี ซี ซี ภายใต้การเติบโตและความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ผู้บริโภคในกลุ่มประเทศ จี ซี ซี กลับเริ่มมีปัญหาสุขภาพจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น จึงเริ่มมองหาสินค้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น รวมถึงเครื่องดื่มพร้อมบริโภค หรือที่เรียกว่ากลุ่มสินค้า ready to drink ไม่ว่าจะเป็นกาแฟพร้อมดื่ม ชาพร้อมดื่ม เครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหาร และเครื่องดื่มน้ำผลไม้อัดก๊าซ แต่ต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ซึ่งมีแนวโน้มได้รับความนิยมและเติบโตสูงในอนาคต สอง อุตสาหกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่อาหารได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมอะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์ ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ของโลก และเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญ ในอุตสาหกรรมกับกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ภายใต้แบรนด์ยานยนต์ชั้นนำต่างๆ ทำให้ยังมีช่องว่างทางการตลาด เป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ไทย ในอุตสาหกรรมอะไหล่และชิ้นส่วนยานยนต์ ที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ทั้งอะไหล่แท้ อะไหล่เทียบ หรือแม้กระทั่งอะไหล่มือสอง แต่อย่างไรก็ตาม จะต้องผ่านการรับรองมาตรฐานด้านคุณภาพจาก อี เอส เอ็ม เอ สอง อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง จากวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในกลุ่มประเทศ จี ซี ซี มีการก่อสร้างและขยายเมืองใหม่ ทำให้มีความต้องการใช้วัสดุก่อสร้างจำนวนมาก และมีการนำเข้าจากต่างประเทศแทบจะทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัสดุก่อสร้างสมัยใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่ยอมรับในระดับสากล อย่าง อี วัน และ อี ทู ยังมีความต้องการ ทำให้มีความได้เปรียบในการจำหน่ายเข้าสู่ตลาด Business to Business ในโครงการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัย หรือโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ ทั้งแบบลอยตัวและแบบ built-in ต่างๆ สาม อุตสาหกรรมเครื่องประดับ แม้ว่ากลุ่มประเทศ จี ซี ซี จะสามารถผลิตเครื่องประดับได้เองในประเทศ แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงมีนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ทำให้ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ จึงเป็นโอกาสของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ที่จะใช้เป็นช่องทางในการ re-export ต่อไปยังประเทศในกลุ่ม จี ซี ซี ซึ่ง เอส เอ็ม อี ไทย สามารถใช้ความโดดเด่นในอัตลักษณ์การขึ้นรูปอัญมณี และเครื่องประดับลายไทย เพื่อสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ สี่ อุตสาหกรรมภาคบริการ จากยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนาประเทศของกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ที่ล้วนมุ่งสู่ความยั่งยืน การพัฒนาเมืองใหม่ ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยและดี เป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ไทย ในธุรกิจการให้บริการออกแบบ และที่ปรึกษาระบบเชิงวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม นอกจากนั้น อีกหนึ่งธุรกิจบริการที่สามารถเป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ไทย คือธุรกิจ Wellness and Spa ที่รองรับนักท่องเที่ยว และนักธุรกิจที่มาเยือน เป็นแหล่งรายได้สำคัญ ซึ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ควรจะต้องศึกษาวัฒนธรรม และข้อปฏิบัติทางศาสนาต่างๆที่สำคัญ ทั้งนี้การนำเข้าแรงงานฝีมือมายังกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ควรมีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และข้อระเบียบ จากการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านอุปสงค์และอุปทาน เป็นการสร้างโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี ไทย ที่จะเข้าสู่ตลาดรายใหม่ที่มีกำลังซื้อสูง ในขณะเดียวกันก็เป็นความท้าทายจากข้อกำหนดมาตรฐานคุณภาพสินค้า และบริการที่เข้มงวด หนึ่งในเทคนิคการเข้าสู่ตลาดกลุ่มประเทศ จี ซี ซี นั้น ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ควรหาโอกาสเข้าไป เพื่อศึกษาตลาดในพื้นที่ หาคู่ค้านักธุรกิจท้องถิ่น ที่จะร่วมลงทุนทำธุรกิจ และการสร้างช่องทางธุรกิจใหม่ๆ หรือในระยะเริ่มต้น อาจใช้วิธีการจำหน่ายผ่าน หรือร่วมกับผู้ประกอบการไทยขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาด เพื่อเรียนรู้การดำเนินธุรกิจก่อนเข้าสู่ตลาดอย่างเต็มรูปแบบ ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวสู่มาตรฐานของกลุ่มประเทศ จี ซี ซี ควรหมั่นศึกษาหาข้อมูล ศึกษาวัฒนธรรม เข้าร่วมงานแสดงสินค้า รวมทั้งหาโอกาสเข้ามาฝังตัวเพื่อศึกษาตลาดในพื้นที่ ซึ่งการขยายตัวของเมือง และรูปแบบเศรษฐกิจใหม่ ส่งผลให้มีความต้องการสินค้าและบริการอยู่อีกมาก เป็นโอกาสสำคัญของ เอส เอ็ม อี ไทย ที่ต้องการรุกสู่ตลาดคู่ค้ารายใหม่ ที่มีกำลังซื้อสูง